สวัสดีครับท่านผู้ชม หลังจากทหารไทยมีการเหยียบกับระเบิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม บริเวณห้วยบอน ช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ส่งผลให้กำลังพลของกองทัพบกได้รับบาดเจ็บรวมทั้งสิ้น ห้า นาย โดยหนึ่งนายคือจ่าสิบเอกพิชิตชัย บุญชูล่า ขาขวาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเหยียบกับระเบิด ซึ่งแอดมินเข้าใจว่าน่าจะเป็นหัวหน้าชุด ผู้บังคับหมู่ลาดตระเวน และอีกสี่นายเป็นพลทหารทั้งหมด มีอาการแน่นหน้าอก หูอื้อจากแรงสั่นสะเทือนของแรงระเบิด ปัจจุบันอยู่ระหว่างการรับการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลน้ำยืน ต่อมาทหารที่ได้รับบาดเจ็บข้อเท้าข้างขวาขาด ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลค่ายสัมพสิทธิประสงค์ ตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อทำการรักษาต่อไป ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวมันซ้ำรอยเหตุการณ์เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ จากกรณีทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องบก จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับบาดเจ็บสามนาย มีทหารหนึ่งนายขาซ้ายขาด นั่นก็คือพลทหารธนพัฒน์ หุยวัน ซึ่งจะได้รับการดูแลจากกองทัพโดยการปูนบำเหน็จพิเศษเจ็ดขั้น และเลื่อนยศเป็นสิบเอก พร้อมเงินช่วยเหลือเพิ่มเติมประกอบด้วย เงินพระราชทาน กรณีพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ของทหารกองประจำการ เงินบำรุงขวัญ สินไหมทดแทนภัยสงคราม และเงินช่วยเหลือมูลนิธิสายใจไทย รวม เก้าแสนหกหมื่นสี่พันห้าสิบเจ็ด บาท ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการรักษาปลดเหตุสูญเสียจากการรบ จะได้รับเงินบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และเงินช่วยเหลืออื่นๆประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท รวมทั้งได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นสองประเภทหนึ่ง พร้อมบัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่ง ได้รับเงินผดุงเกียรติ และเงินเลี้ยงชีพรายเดือน ตลอดจนได้รับสิทธิ์ในการบรรจุทายาททดแทนเป็นนายทหารชั้นประทวนหนึ่งนาย ซึ่งการวางระเบิดดังกล่าว ไทยเราได้ประท้วงครับว่ามันผิดสัญญาออตตาวา โดยทุ่นระเบิดบุคคลสังหารชนิดไทป์ เจ็ดสิบสอง เอ เป็นทุ่นระเบิดใหม่แบบพลาสติก ไม่มีในสารระบบคลังอาวุธของไทย นายนิกรเดช พลางกูล โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ เปิดเผยหลังการบรรยายสรุปแก่คณะทูตต่างประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ย้ำจุดยืนว่า ถ้ายึดถือตามหลักปฏิบัติสากล กฎหมายระหว่างประเทศ กฎบัตรสหประชาชาติ รวมถึงพันธกรณีตามอนุสัญญาออตตาวา กระทรวงการต่างประเทศได้ยื่นหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการแก่ผู้แทนของสถานเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยแล้ว หลังมีหลักฐานยืนยันการตรวจสอบและประมวลผล โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ใช้ดังกล่าว ไม่มีอยู่ในคลังอาวุธของไทย และเป็นทุ่นระเบิดที่วางใหม่โดยฝ่ายกัมพูชา ซึ่งการยื่นหนังสือประท้วงเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์เหยียบกับระเบิดครั้งที่สองของทหารไทย ซึ่งจุดเกิดเหตุทั้งสองครั้งมันอยู่ห่างกันราว สามสิบ กิโลเมตรครับ นั่นแสดงให้เห็นครับว่าฝ่ายกัมพูชาจงใจที่จะวางระเบิดทำร้ายทหารไทย โดยพลตรีวินไทย สุวารี โฆษกกองทัพบกได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยรัฐยืนยันว่าการวางระเบิดในลักษณะดังกล่าวเป็นการจูงใจมีจุดมุ่งหมายในการทำร้ายทหารไทยทางยุทธวิธีอย่างชัดเจน ปกติทหารเขาไม่ทำกัน พร้อมกล่าวกับรายการเรื่องใหญ่ไลฟ์ทอล์กว่าแผนจักรพงษ์ภูวนาถพร้อมใช้ทุกนาทีต่อจากนี้ ชี้ทั้งสองฝ่ายใช้ทุ่นระเบิดไม่ได้อยู่แล้ว เพราะละเมิดอนุสัญญาดังกล่าว พร้อมบอกว่าการต่อสู้แบบสุภาพบุรุษรู้อะไรทำได้อะไรไม่ควรทำ ด้านกระทรวงกลาโหมโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยรักษาการแทนนายกรัฐมนตรีเมื่อทราบข่าวได้ปรับลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตด้วยการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยและส่งเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยคืนกลับเขาไปเช่นกันแล้วจะพิจารณาระดับความสัมพันธ์เพิ่มเติมด้านนายฮุนซาเรือนเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยได้โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวก่อนจะลบออกไปว่า หลังจากผมกลับแล้วหวังว่าท่านและพวกยังอยู่นะครับบริหารแบบใช้อารมณ์เช่นนี้ไม่รู้ได้กี่น้ำ ซึ่งการออกมาแสดงท่าทีดังกล่าวเป็นใครก็รู้ครับว่าเขาหมายถึงใครซึ่งจากการเอ่ยถึงแผนจักรพงษ์ภูวนาถที่มีไว้เพื่อตอบโต้ทหารเขมรโดยพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการไปยังกองทัพภาคที่สองและกองทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเตรียมใช้แผนดังกล่าว ท่านผู้ชมคงสงสัยครับว่าแผนดังกล่าวคืออะไร ซึ่งแอดมินต้องกล่าวก่อนครับว่า แผนดังกล่าวได้มีการเขียนขึ้นตั้งแต่ก่อนการปะทะกันเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แอดมินพูดได้เพียงแค่แผนที่เคยใช้และท่าทีของกองทัพที่มีการเปิดเผยผ่านสื่อสาธารณะทั้งสื่อของกองทัพเองและสื่อหลักที่ประชาชนชาวบ้านรับรู้ข่าวสารมาก่อนอยู่แล้ว โดยไม่มีใครเขาไปบอกหรอกครับว่ากองทัพมีแผนตอบโต้เชิงลึกอย่างไรบ้างแต่หากจะให้วิเคราะห์ตามความเคลื่อนไหวผ่านสื่อดังกล่าวก็พบครับว่าแผนจักรพงษ์ภูวนาถเป็นแผนที่ตั้งชื่อให้เกียรติแก่ จอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงษ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ พระโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีบทบาทในการวางรากฐานกิจการทหารไทยสมัยใหม่ เมื่อครั้งการปฏิรูประบบราชการ และเป็นพระบิดาแห่งกองทัพอากาศไทย โดยแผนดังกล่าวมีอยู่ สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง ขั้นปกติ ใช้กองกำลังป้องกันชายแดนต่างๆ รับผิดชอบเช่นในภาคตะวันออกที่ติดกับกัมพูชา มีกองกำลังบูรพากองกำลังสุรนารี และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ซึ่งเป็นกองกำลังของกองทัพเรือดูแลอยู่ ซึ่งการใช้แผนป้องกันประเทศในภาวะปกติ จะมีแผนเผชิญเหตุต่างๆ เป็นขั้นป้องกันชายแดน แต่ถ้ามีปัญหาด้านความมั่นคง ก็จะเข้าสู่ขั้นเตรียมการ ซึ่งใช้กำลังของกองทัพภาคเป็นหลัก สอง ขั้นตอบโต้หรือขั้นปฏิบัติการ ซึ่งใช้ในกรณีมีภัยคุกคามอย่างชัดเจน และต้องการใช้กำลังขนาดใหญ่เข้าแก้ไขสถานการณ์ ซึ่งมีทางเลือกในการใช้กำลังแตกต่างกันไปตามภัยคุกคามและสถานการณ์ สาม ขั้นป้องกันประเทศ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อการใช้กำลังขั้นตอบโต้ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ โดยจะเป็นการระดมสรรพกำลังทั้งหมดในการป้องกันประเทศ ซึ่งก็คือการประกาศสงคราม โดยในการปะทะกันเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั่นคือในขั้นปกติเท่านั้นครับ โดยขณะนั้นไทยเรารอให้ฝ่ายเขมรยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ข้ามพรมแดน เผยที่ตั้งด้วยการตรวจจับจากเรดาร์ค้นหาตำแหน่งที่ตั้งหรือ Counter Battery Radar จากนั้นไทยได้ตอบโต้ด้วยการยิงโจมตีอย่างแม่นยำโดยปืนใหญ่แบบซีซ่าที่จัดหามาจากฝรั่งเศสทำลายเครื่องยิงจรวดแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ดังกล่าว ทำให้เขมรต้องออกมาร้องไห้ขอเจรจาหยุดยิง ซึ่งในคราวนั้นมีรายงานครับว่ามีการทำโซนิกบูมของเครื่องแบบ F-16 ในพื้นที่ที่บินมาจากโคราชเพื่อข่มขวัญ และเมื่อพิจารณาจากขนาดกองทัพของเขมรในปัจจุบันพบว่ากัมพูชาสะสมอาวุธจากจีนเป็นจำนวนมาก ที่เป็นดาวเด่นก็เห็นจะเป็นปืนใหญ่อัตราจรแบบ เอช เอส วัน ผลิตโดยบริษัทนอริงโกเทียบชั้นกับปืนใหญ่แบบซีซ่าของไทย อาวุธต่อมาก็คือจรวดหลายลำกล้องไทย เก้าสิบ บี อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พิสัย ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร อาวุธต่อมาคือจรวดหลายลำกล้องแบบ พี เอช แอล ศูนย์สาม ระยะยิง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร และจรวดต่อสู้อากาศยาน เค เอช หนึ่ง ซี ระยะยิง เจ็ดสิบ กิโลเมตร มีพื้นฐานมาจากระบบ เอช คิว สิบสอง ที่มีใช้งานในกองทัพจีน รวมถึงจรวดนำวิถีด้วยเรดาร์ เอช สองร้อย ตัวจรวดยิงได้จนถึงความสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีเรดาร์ค้นหาตำแหน่งที่ตั้งเช่นกัน ซึ่งแผนจักรพงษ์ภูวนาถ มีจุดมุ่งหมายเพื่อทำลายการยิงสนับสนุนทหารราบของอาวุธแนวหลังของข้าศึก เพื่อให้ทหารราบในแนวหน้าล่าถอยออกไป เนื่องจากบุกมา ก็เข้ากับฆ่าตัวตายชัดๆ เนื่องจากไม่มีปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้องคอยยิงสนับสนุนครับ ซึ่งหากดูจากอาวุธของทหารเขมรในปัจจุบันที่ขนมาประชิดชายแดนไทย หากไทยเราต้องการความเหนือกว่าเหมือนในอดีตที่มีการยิงตอบโต้เชิงป้องกันที่แม่นยำลึกเข้าไปในดินแดนกัมพูชา จะเป็นคำถามครับว่า รอบนี้จะมีการใช้อากาศยานร่วมปฏิบัติภารกิจด้วยหรือไม่ เนื่องจากอาวุธของฝ่ายเขมรมีความทันสมัยขึ้น แม่นยำขึ้น และมีพิสัยที่ไกลขึ้น ซึ่งจากการซ้อมรบที่กองทัพได้ประชาสัมพันธ์ผ่านเพจของกองทัพจะเห็นครับว่า มีการซ้อมรบของยานเกราะรถถัง หน่วยปืนใหญ่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษจากลพบุรี และกำลังทางอากาศ ทั้งการทิ้งระเบิดจากเครื่อง F-16 จากเพดานบินที่สูง ห่างไกลจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก ชี้เป้าโดยเลเซอร์ การออกมาประชาสัมพันธ์การซ้อมรบของเครื่องแบบ F-5 จากกองบิน ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานี โดยติดตั้งลูกระเบิดแบบ มาร์ค แปดสิบสอง นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวของการบินลาดตระเวนด้วยโดรน และอย่าลืมครับว่า ไทยเรามีดาวเทียมลาดตระเวน ซึ่งรายงานดังกล่าวล้วนแต่มีการเผยแพร่ต่อสื่อสาธารณะแล้วทั้งนั้น นั่นหมายถึงไทยเรามีหน่วยข่าวกรองที่เชื่อถือได้ในการชี้เป้าหมาย ซึ่งสงครามในยูเครนบ่งชี้ถึงหน่วยข่าวกรองจากสหรัฐอเมริกาและนาโต้ว่ามีความสำคัญเพียงใด และไทยเราจะเอามาใช้ในการตอบโต้ครั้งนี้หรือไม่ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ